คนที่จะเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ แต่ในขณะนี้มันก็มีข่าวออกมาอีกเหมือนกันว่า คุณเศรษฐาเองนั้นเนี่ย ยังมีประเด็นที่สวอาจจะต้องคิดหนัก อยู่บางประเด็น พี่เปลวสีเงินใช้คำว่าไม่ได้ใสเหมือนแท่งคริสตัลนะครับเอาละเรื่องแรกก็คือว่า มีคนนำเอาคลิปมาเผยแพร่ ว่าคุณเศรษฐานั้นเคยพูดว่าจะต้องแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองอยากจะทราบว่าสวให้ความสำคัญกับประเด็นนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะครับสวเนี่ยเเรา เข้มมากนะครับในการที่นักการเมืองจะมา
ค่ะ
แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเราไม่ได้โหนนะครับไม่ได้เอาสถาบันมา หาเสียงแต่ว่า สถาบันเนี่ยไม่สามารถที่จะมาชี้แจงนะครับมาทำความเข้าใจมาแก้ต่างได้ดังนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วว่า มันไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะครับเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องถนนน้ำไฟมีเยอะแยะมากมายนะครับนักการเมืองควรจะไปเล่นแต่ว่าการที่มาจ้องที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ค่ะ
คุณพิธานะไม่ต้องห่วงนะหนึ่งหนึ่งสอง เขาเขาเดินหน้าเต็มที่แต่สำหรับคุณเศรษฐาเนี่ย บังเอิญว่าไปพบคลิปว่า พูด ที่จะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและยังมีอีกหลายคนในพรรคเพื่อไทยนะครับตอนหาเสียงเนี่ย
ค่ะ
ต้องการที่จะแก้ มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
แต่เมื่อ วานนี้นะฮะคุณเศรษฐาก็ มาแถลง
เขากลับลำแล้วนะ
กับลำครับนะครับดังนั้นเนี่ยว่าจะไม่แตะต้องมาตราหนึ่งสองทั้งไม่แก้ทั้งไม่แตะมาตราหนึ่งสองดังนั้นเนี่ยผมคิดว่านักการเมืองเนี่ย ควรคิดก่อนที่จะจะพูดนะครับ
ค่ะ
มันจะเป็นคุณเป็นโทษภายหลังดังนั้นเนี่ยการลง มติ ในวันที่สี่เนี่ยสวคุยกันแล้วว่า ควรจะใช้มาตรฐานเดียวกับคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลนะในการที่จะโหวตหรือไม่โหวตให้ คุณเศรษฐานะครับ
อันทีนี้การที่เขากลับลำแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้สวนั้นสบายใจขึ้นหรอครับว่าเออคุณเศรษฐาถึงแม้จะเคยพูดว่าแก้ไขมาตราหนึ่งสองแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็กลับลำแล้วหรือว่าสวยังไม่เชื่อเขาคะ
คืออย่างนี้นะผมผมเรียนตามตรงว่าในในในทางการเมืองเนี่ยเราเรา ติดใจตรงที่ว่า ไปบอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยให้ช่วยโหวตคุณเศรษฐานะนะครับตรงนี้เนี่ยมันมันน่าสังเกตนะกูรูการเมืองหรือคอการเมืองเนี่ยเขาก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม สลัดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านจริงหรือเปล่านะครับทำไมจะต้องให้ก้าวไกลมาโหวตให้คุณเศรษฐา
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยก็สงสัยต่อไปอีกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันมีเอ่อ เอ็ม โอ ยู ลับๆกันหรือไม่นะครับว่าถ้าโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะไม่ไปเชิญก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลนะตรงนี้ครับ
อ่าฮะ แต่หลายคนก็ไม่ไม่ไว้วางใจเพราะว่ามีบางคนบอกว่าอ่ะถ้าสมมติว่าก้าวไกลโหวตให้กับคุณเศรษฐาด้วยโดยที่บอกว่าไม่จำเป็นต้องร่วมรัฐบาลจะเป็นฝ่ายค้าน หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะแล้วต่อไปภายหลังเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วก็เป็นสิทธิของรัฐบาลโดยยิ่งคนที่เป็นนายกในการที่จะเอาใครเข้ามาก็ได้มีความห่วงใยไหมคะว่ามันอาจจะเป็นอย่างนี้ว่าเมื่อมีการตั้งได้เรียบร้อยสวให้คะแนนเสียงจนกระทั่งได้สามเจ็ดหกแล้ว ต่อไปอาจจะมีพรรคก้าวไกลเข้ามาร่วมรัฐบาล
นั่นเป็นประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นที่เป็นห่วงเป็นใยซึ่งผมเรียนว่าประชาชนไม่ทราบนะครับว่าขณะนี้เนี่ยก้าวไกลได้เสนอกฎหมายเปลี่ยนประเทศนะฮะเข้าไปคาไว้แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยมันจะมีการต่อรองกันว่าถ้าก้าวไกลโหวตให้คุณเศรษฐาพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นนายกแล้วเนี่ยกฎหมายต่างๆหรือแม้กระทั่งการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยซึ่งพรรคก้าวไกลต้องการจะเปลี่ยนประเทศเนี่ยได้ส่งเข้าไปแล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้อง
สนับสนุน
สนับสนุนนะสนับสนุนกฎหมายที่พรรคก้าวไกลแก้ไปนะอย่างนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าสวเป็นห่วงนะฮะเป็นห่วงไม่ใช่เป็นห่วงใครเป็นห่วงประเทศชาตินะครับเป็นห่วงสถาบันต่างๆเนี่ยจะถูกกระทบกระเทือนหรือไม่ดังนั้นเนี่ยสวจะถูกทัวร์ลงอย่างไรบางครั้งบางเรื่องเนี่ย ประชาชนยังไม่ทราบยังไม่เห็นในสิ่งที่เขาแก้แต่สวมีหน้าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยต้องรักษาผลประโยชน์ประเทศชาติสถาบันอย่างที่สุด
ได้เห็นกฎหมายที่เขาเสนอแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนั่นนะฮะไปลด โทษซะจนกระทั่ง น่าจะต่ำกว่าโทษหมิ่นประมาทธรรมดาด้วยซ้ำไปอย่างนี้เป็นต้น
ไม่โดนลงโทษเลยก็มีไม่ใช่เหรอคะ
การ การแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นการเปลี่ยนประเทศก็คือเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญแก้ไขทั้งฉบับนะครับแล้วก็ไป สนับสนุนในภูมิภาคจนกระทั่ง ร้อนๆเนี่ย มีการถึงขนาดจะแบ่ง ดินแดนหรือไม่นะครับตรงนี้กำลังจะเข้าสู่กระบวนการทางศาลรัฐธรรมนูญอยู่ครับ
ค่ะ คือตอนนี้ก็มีเสียงเรียกร้องให้พรรคเพื่อไทยกล้าหาญเพียงพอในการที่จะบอก เอ่อ ยกเลิก เอ็ม โอ ยู แล้วก็ เรียกว่าจะใช้คำว่าอย่าขาดกับก้าวไกลแต่ดูเหมือนว่าเพื่อไทยเองก็ยังคงอยากจะรักษาคำว่าไม่ตระบัดสัตย์เป็นคนที่ยังคงให้เกียรติกับ เอ็ม โอ ยู อะไรต่างๆนานาอยู่อันนี้อยากจะถามว่าสวคิดยังไงคะถ้าสมมุติว่าเพื่อไทยไม่ได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาได้ตัดขาดกับ เอ็ม โอ ยู เดิมแล้วสลายแล้วไม่มีแล้วแล้วก็ไม่ได้ขอให้ก้าวไกลมาโหวตให้ด้วยให้มันเป็นชัดๆเจนๆไปเลยว่าอยู่กันคนละฝ่ายอันนี้สวจะให้ความสำคัญกับเรื่องการประกาศของเพื่อไทยแค่ไหน
ประชาชน เอื่อมละอากับคำว่า ตระบัดสัตย์คำว่าเสียสัตย์นะครับตรงนี้นะครับ อย่าพูดบ่อยเลยนะครับเพราะว่าชาวบ้านเขาไม่เชื่อแล้วประชาชนก็ไม่เชื่อแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำกันตรงไปตรงมาเนี่ย หนึ่งก้าวไกลไม่ต้องไปสนับสนุนให้คุณเศรษฐา
ค่ะ
ถ้าหากว่าจะไปตัวเองจะไปเป็นฝ่ายค้านจริงๆเนี่ยก็ปล่อยให้เพื่อไทยเขาไปหา พรรคร่วมมาเองมาหาสสหา มาให้ครบนะจำนวนครึ่งหนึ่งนะครับหรือ เรียนตรงนี้ตรงๆนะครับว่าถ้าหาก ไปหามาจนกระทั่งครบสามเจ็ดห้า สามเจ็ดหกเนี่ยสวจะขอบคุณอย่างสูงแล้วก็เอาใจช่วยนะครับโดยสวจะไม่ต้องมามาโดนทัวร์ลงอย่างทุกวันนี้ครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันมันไม่ได้จริงๆไม่ถึง สามเจ็ดห้า มาถึงสวเนี่ยสวจำเป็นจะต้องกลั่นกรองแล้วก็
ค่ะ
คัดเลือกบุคคลที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยให้ดีที่สุดนะครับให้เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและคนไทยมากที่สุดนะครับ
คือตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาไปดึงเอาพรรคชาติไทยพัฒนาแล้วก็ไปดึงเอา พรรค ภูมิใจไทยเข้ามาด้วยมันก็ยังไม่ถึงใช่ไหมคะสามเจ็ดหก
ตรงนั้นนะอาจารย์ผมผมเรียนว่าสวจะไม่ไปก้าวก่ายนะครับถ้าหากว่า เอ่อเราติดตรงที่ว่าเราไม่ไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นรัฐบาลส่วนที่พรรค เพื่อไทยหรือพรรคใดๆที่จะไปรวมกันเนี่ยนะครับก็ไปรวมมาถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวสวจะพิจารณาว่า
จะให้หรือไม่ให้
เธอเธอ ส่งใครมาเป็นแคนดิเดตนายกหรือ ยังคลุมคลุมเครือเครือไม่โปร่งไม่ใสหรือไม่นะครับตรงนั้นเนี่ยเราเอาเอาประโยชน์ตรงนั้นดีกว่านะครับที่จะสนับสนุนหรือไม่สนับสนุนเนี่ยเราดูหน้างานนะเป็นหลักครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่า ก่อนจะถึงวันที่สี่เนี่ยพรรคเพื่อไทยน่าจะต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับคือคงจะต้องพูดให้ชัดๆว่าจริงๆแล้วยังมีก้าวไกลอยู่ในสมการหรือเปล่า แล้วก็ต้องทำให้คนมั่นใจด้วยว่าถ้าไม่อยู่ในสมการในวันนี้ก็จะไม่อยู่ในสมสมการต่อไปเพราะหลายคนกำลังห่วงใยว่า วันนี้ถ้าเกิดว่า ทางด้านก้าวไกลโหวตให้เพื่อไทย โดยที่ไม่เข้าร่วมรัฐบาลแล้ววันหลังล่ะจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือเปล่ายิ่งถ้าเลยวันที่สิบ เดือนพฤษภาไปแล้วเนี่ยนะครับสิบเอ็ดพฤษภาปีหน้าเนี่ยสวไม่ได้ยุ่งไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยอันนี้หลายคนก็ยังเป็นห่วงอยู่นะครับ